ครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับกับ Isuzu Dragon นะครับ Dragon เครื่อง สองพันแปด อ่า เอออ๋ออันนี้ตัวนี้เป็นแวนนะอ่าเป็น Isuzu แวนนะครับ อ่าเป็นเครื่องดากอนสอง สองจุดแปดนะครับปั๊มสาย ก็อืดมากครับของเดิมเหยียบได้ สามพัน รอบครับเหยียบยังไงก็ได้แค่ได้แค่ สามพัน รอบนะครับวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ อันนี้ก็ ช่างเซ้งกำลังรื้อปั๊มสายกันอยู่นะครับนี่นะครับอ่าช่างเรากำลังถอดอยู่นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับที่ จะต้องเติมนะครับ Omega เพราะรถรุ่นนี้เก่าแล้วนะครับน่าจะ สิบ สิบสี่ สิบห้าปีน่าจะน่าจะมีแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นเครื่องดากอนนะ สองจุดแปด อ่านี่นะ สองจุดแปด ปั๊มสาย อ่านี่รื้อออกมาแล้วนะครับอ่าปั๊มสายช่างเซ้งก็มีสูตรเยอะนะครับ อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้ Omega Omega เติมเป็นไง อ่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่า ปั๊มนี่ปั๊มสูตรช่างเซ้งนะครับเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวออกไป test กันดีกว่าที่แรกมี สามพัน รอบเดี๋ยวจะเปิดไปสัก สี่พันห้าร้อย แล้วกันอ่าจะได้วิ่งสัก หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ สบายสบายอ่าโอเคเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วไป ครับก็ติดเครื่องแล้วนะครับกับดากอน อ่า สองจุดแปด นะครับอ่าคันนี้เป็นแวนนะ ลงอีกลงอีก
ลงเอกครับ
เอารอบแอร์ลงอีกรอบยังค้างอยู่รอบแอร์ลงอีก เวก้ามันคืนช้า
ลงอีก ลงอีก
อ่าก็กำลังปรับจูนกันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวออกไป test กันของเก่ามีแค่ สามพัน รอบนะครับ อ่า อ่าของเก่าเทอร์โบฟาดช้ามากอ่านี่โอเคแล้วลงแล้วลงแล้วรอบลงแล้วขึ้นแล้ว อ่าเดี๋ยวออกไป test กันนะครับ ครับก็ออก test แล้วนะครับกับอ่า ดากอนนะครับเครื่อง สองพันแปด นะครับแต่คันนี้เป็นแวนนะครับอ่า เป็นเครื่อง สองพันแปด นะทีแรกมามีอยู่ สามพัน รอบนะครับกดยังไงก็ไม่ไปนะครับ อ่านี่เดี๋ยวจะให้ดูรอบนะอ่าเกียร์สองช่างก็ไม่ได้กระชากรถนะฟืดอ่านี่มาแล้ว นี่ สี่พันห้า ฟืด อ่า นี่ สี่พัน นะครับเกียร์สามเกียร์สามก็มาจะเป็นร้อยแล้วนะครับอ่า รถหนักนะครับเป็นรถแวนนะครับอ่าร้อยสิบฝ่าสบายนะครับเกียร์สี่นี่ช่างก็ไปกระชากรถนะครับเทอร์โบมันเล็กนะครับรุ่นนี้ อ่า ของเก่ามาวิ่งได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ครับ รอบเครื่อง สามพัน รอบครับอ่านี่ไฟแดงนี่ไฟแดง ก็ช่างเซ้งจัดการให้นะครับ ก็ลูกค้าไปมาหลายที่แล้วนะครับก็ไม่จบนะครับก็แวะมาหาช่างเซ้งนะครับจบแน่นอนนะครับ รอบเครื่องมีอยู่ สามพัน รอบของเก่านะครับกดยังไงก็ไม่ไปครับรถวิ่งอยู่ แปดสิบ เก้าสิบ ตอนนี้เฉพาะเกียร์สามก็วิ่งเป็นร้อยแล้วครับ อ่า เห็นนะครับเดี๋ยวช่างรอให้รถว่างๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยออก นะครับ เป็นดากอนนะครับเครื่องสองพันแปดปั๊มสายนะครับช่างเซ้งก็ทำปั๊มสายนะครับแล้วก็เติม Omega ไปนะครับ อ่าโอเคไปกันต่อฟืด อ่าเกียร์หนึ่งช่างไม่ได้กระชากรถนะครับอ่า อ่า แน่นอนครับปื๊ดเลยครับคนละเรื่องครับ เกียร์สามก็วิ่งไปร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวเกียร์สี่เกียร์ห้าไปเหยียบกันเอาเองแล้วกันครับ ช่างยูเทิร์นกลับดีกว่า มาคนเดียวครับวันนี้ไม่มีคนถ่ายครับ ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยครับ มือก็ถือพวงมาลัยไปด้วยครับ อ่า โอเคผ่านครับเดี๋ยวให้เจ้าของรถเข้ามาลองเองครับของเก่าเหยียบยังไงก็ได้แค่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบครับ รอบเครื่องมีอยู่สามพันรอบไม่ไปแล้วนี่ต้องเจอช่างเซ้งหน่อย รถมันหนักนะครับเป็นรถเวนอืม ก็ส่งงานด้วยนะครับเพราะว่า ลูกค้าก็จะได้ดูรอบเครื่องของตัวเองนะครับของเก่าเหยียบยังไงก็ไม่ได้อ่า อ่าเกียร์หนึ่งช่างไม่กระชากนะเกียร์หนึ่งสามพันสับแล้ว เกียร์สองปื๊ดไป นะสี่พันฝ่าสบาย จะเหยียบไปห้าพันรอบก็ได้ครับแต่รุ่นนี้เทอร์โบ pot เล็กนะครับอั้นมากแล้วเครื่องเป็นสองพันแปดนะครับ อ่า ก็ เอ่อก็แนะนำนะครับใครใช้รุ่นนี้ดากอนสองห้าสองแปด ดีแม็ก สองห้าอ่า เอ่อก็มาเปิด port ได้นะครับมันจะระบายความร้อนได้เยอะครับอืม โอเคอ่าช่างลืมเอาเกวัด boost มาเดี๋ยวจะเอาเกวัด boost ออกมาจับให้ดูทีนะครับ